สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม ครับผมสวัสดีตอนเช้ากับบรรยากาศ มื้อนี้น้ำสิมีหมอกขึ้นมา นี่ครับผม ฝนตกจังหน่อยเนาะครับพี่น้องแล้วก็มีคน หาอยู่หากินนะครับพี่น้องหาอยู่หากิน โอ้ย โอ้เด็ดๆ เล่นมาสินี่ หามึง <laughs> มาสิ มองจักเส้น
3 เมตรครึ่ง บ่มีดอก
นี่คือบ่มีว่ะ
จักนี่หอดปลาเข็งมันปลดก็บ่ได้ เขาแงนใส่ผู้บาน
ดึงขาดแบบปลาเข็ง น้ำมันไหล
มีว่าปลาดอก
กำลังสิมาหาเลาะเบิ่ง สิบ่เข้าอยู่วะ ฝนตกปานนี้ผมว่า
ฝนตกบ่เข้า โอ้ย มันบ่ค่ายแม่นี่ใส่เลย มาติดแม่ยังล่ะปลาเข็งซื่อๆ นี่รวยๆอยู่บัดนี้
จักปากนี่ครับ กลางจักปาก
200-300 พุ่นล่ะ มันบ่มีหรอกซื้อมาว่านบ่มีหยัง ปลาสองสามตัวนี่บ่คุ้ม ลูก
ทางหมุนเป็นยังไงครับ
นี่บ่เลย เฮ้ยคัก
มันคือบ่แล่นวะฝนตกปะนี่ นี่ครับผมบรรยากาศหาอยู่หากินเนาะ น้องมันนี่สิมีหมอกๆจักหน่อยนะครับพี่น้องเพราะว่าฝนลง ไปละตะขี้ไปละ ปุ่นครับตั้งปุ่นก็มี ไปเฮาเบิ่งรอบเฮาบัดพี่นี่พี่น้องรอบเข้าบ่วุ้นี่ เบิ่งรอบกัน รอบเข้าบ่ บ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อ จนเปื่อยพี่น้องเอ้ย <laughs> ปลาดุกคือตายเปื่อยไอเหล่เลย โอ้ย เข้าจนเปื่อยครับพี่น้อง เบิ่งปลา พุ้นน่ะ ตายเสย นะครับพี่น้อง ใส่ไว้คือเก่าแล้วครับ เปื่อยครับ ปลาดุกเข้าเปื่อยเสย คือจั่งเขินน้ำอยู่ มันคือเปื่อยเลยวะ อ๋อ พี่น้อง ว่าหันผมปลดออก หูละ เงี่ยงมันไปติด เงี่ยงมันไปติดไอ้ในรอบครับพี่น้อง มันเลยขึ้นมาบ่ได้ ตายเปื่อยเลย หายใจบ่ออก เอ้า ใส่ไว้ใหม่แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งหลังต่อไป ครับพี่น้องมาเบิ่งหลังอยู่แจทางนี้ครับบัดนี้ <laughs> โอ้ย หลังนั้นปลาดุกติดเงี่ยง ผมว่ามันจมน้ำแล้วก็ตายเลย บ่ได้มาเบิ่งโดนครับพี่น้อง เปื่อย กะว่าฝนลงจักหน่อยก็จั่งมาเบิ่ง หลังนี่ก็คือจั่งน้ำบ่ติงนะครับพี่น้อง คือจั่งเป็นตาเงียบแท้ น้ำที่ติงๆ จั่งซี้เป็นตาคือ เอ้า มาก็รื้อเบิ่งครับ มาก็รื้อเบิ่งเลย บ่มีครับพี่น้อง หลังนี้ก็ได้ คือบ่ละมื้อนี้ <laughs> ผมใส่ไว้ใหม่ก่อน ไปครับผม เบิ่งหลังต่อมา โอ้ สองหลังภาพบ่ได้จักโตเลยพี่น้อง หลังนี้เป็นจั่งใด ครับ ใส่ไปนะ คือบ่ โอ้ หลังนี้ก็บ่ถืกครับพี่น้อง ใส่ไว้เลาะนั่นบ่ค่อยเข้าเด้ บ่เป็นตะคือเนี่ย มาใส่หม่องเก่าครับพี่น้อง ก่อนนั้นใส่ไว้เลาะนี่ยังปลาพอเข้าอยู่ หาหม่องใส่ใหม่ก่อน <laughs> อ้าว พี่น้อง ใส่ใหม่แล้ว ใส่ใหม่แล้ว เอ้า เดี๋ยวจั่งจะมาเบิ่งรอบต่อไป ทางนั้นบ่เข้า แต่ปกติใส่นี่เข้าอยู่ แต่ว่าน้ำมันเริ่มลด ผมก็เลยหยับไปพุ้น แต่ตอนนี้หยับลงไปพุ้นเลิกกว่าเก่า อ่ะ ไปเบิ่งหลังสุดท้ายครับบัดนี้ เป็นจั่งใดพ่อ
ไม่มีอะไรเลย
โอ้ย ลอบผมก็บ่ถืก
มีบ่
บ่ <laughs> ลอบก็บ่ถืก ฝนตกว่ามันสิเข้าก็บ่เข้า
แม่น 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 ซั่นโอ้ย กูนี่แต่ว่าน ว่านฝนตกว่านสิคือ แฮงบ่มีด่างโตนี่สิบ่มีอยู่
โอ้ย
นี่มันยังปลากา
<laughs> ปลากาแม่นบ่
นี่มันปลาขาวนั่นล่ะ อิหยังกัดใส่มองบางทีละ อาญะมองขาดลมหัว ปลาเป้าคือหยัง
ปลาเป้ามั้ง ผมปลาเป้าหลายอยู่เด้หนองนี่
มาแต่พุ้นไปทางไหน
ฮะ
ไป มาแต่ทางพุ้นไปไส
อ๋อ ส่วนใหญ่ผมมาแต่ทางป่า ผมไปดักแมงตับเต่า แมงตับเต่า
ตับเต่าอยู่ในป่า
นำหนอง หนองทราย หนองอันนี้
มีบ่หั่น
พอได้ป่นอยู่ครับ
เออ เอาหยังเฮ็ด
เอาอีจู้ละ อีจู้ปลาไหล
โอ้ โอ้
เอาเหยื่อใส่ข้างในนะ บัดทีนี้
เอาเหยื่อหยังใส่
ปลาแดก เข้าอยู่ พอได้ป่น
ว่ามันไปใส่ลอบหนองทาบ่วะ
นะพี่น้องมาเบิ่งหลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายมีคุ้นๆ อยู่เด้ครับผม ลอบเฮาคือขยับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งกันครับ มีหยังบ่ มีคุ้นๆ ครับ คุ้นๆ คุ้นๆ โอ้ นี่พี่น้อง ช่อนคอ โอ้ ตัวใหญ่เลยพี่น้อง ใส่ต้มเลย โอ้โห นี่ มีคุณๆ ได้ลุ้นเลยครับ นี่ครับผม โอ้ สี่หลัง พอได้กินอยู่พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวตัวใหญ่อยู่นี่ ได้การเลย เก็บก่อนครับ นี่ครับผม โอ้โห ครับผม ตัวปลา โอ้ ใส่ต้มครับ สวยๆ ดักคืนไว้คือเก่าครับ โอ้ย ว่ามันสิแห้วแล้ว ยังได้อยู่พี่น้อง ปิดท้าย ปิดท้าย หลังนี่ถืกดีครับพี่น้อง เป็นหอม นะครับผม เสร็จสิ้นแล้ว ใส่ไว้คือเก่าแล้ว อ่ะครับผม มื้อนี้หากินแบบบ้านๆ กะพาพี่น้องมาเบิ่งลอบนะครับผม กับบรรยากาศที่ดีอีสานบ้านเฮา แล้วก็ฝนมันลงเนาะ ฝนมันลง ก็เลยพามาเลาะเบิ่งลอบครับ ได้ปลาค่อตัวหนึ่ง นี่ครับผม ก็ตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง ได้ต้มได้แกงพอดี นี่ เข้ามาตัวหนึ่งสี่หลังกะนี่ครับผม ดักไว้ก็พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง กะคันมีฝนลงแน่ก็สิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งครับพี่น้อง กะมีเขาเจ้าหาอยู่หากินครับผม นำหนอง กลางมงกลางมอง แบบบ้านๆ เฮานะครับพี่น้อง ก็มื้อนี้อากาศดีครับพี่น้อง หลังจากฝนตกก็ฝนตกแฮงอยู่ครับ แต่ว่ามันคราวเดียวอีหลีครับ คันตกโดนๆ ก็สิดีกว่านี้อยู่ ตกแล้วก็ทิ้งช่วงแล้วก็แห้งแล้วก็ตกอยู่นี่นะครับพี่น้อง มันบ่ตกต่อเนื่อง อ่ะ หวังว่ามันสิตกต่อเนื่องมาให้มีน้ำท่านำไฮ่นำนาเนาะครับพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจให้หากินแบบบ้านๆ ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันครับผม ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ จึงบ่พลาดคลิป เดี๋ยวคลิปต่อไปสิมีหยังก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ